ตัวอะไรมาบ้านวะ ตัวอะไรวะ ไม่ใช่ เฮ้ยจริงด้วยอะลิงจุนนะ ไม่ใช่มาเกาะปีลิงจุนมันจะไงไม่รู้เนี่ย เนี่ย ที่ว่าเคลื่อนเคลื่อนไหวช้าๆเนี่ย มาจากไหนอะ เนี่ยหนูมาดูดิ
เดี๋ยวไปเอาคอกหมานะมา
ไม่เหมือนจะเป็นลิงนะแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นลิงนะ
จับมึงแล้วใช่ไหมพวกเนี้ย
มันมาได้ไงไม่รู้
เมื่อกี้ยังช้าเลยเขารู้ว่าโดนจับแน่ไวเลย
เออ เออ ดูดิ เฮ้ย
เคยจับใช่ไหม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ก็เคยอยู่บ้างครับ แต่รู้ว่ามันตอนเช้ามันจะช้าๆหน่อย
เออเมื่อเช้าช้ามากเลย
เออ มันช้าช้า
อ่าถ้าตอนกลางคืนเขาจะเร็ว
ได้
ครับ
เอาเหรอ ตัดใบกล้วยเลยไป ไม่ได้อีก
โน้มโน้มใบกล้วยหลงเลยหักเลย
เออ น้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่โมอุ้มไหวแล้ววะ เอ้ย เอาพี่มิ้นท์แล้วกันแล้วก็พี่โมอุ้ม
ตื่นเต้น ประเด็นตื่นเต้น
ไหวไหม ไปสิ ไหวสิ
ไปอยู่ในป่า
ไม่กลัวมันน่ารักที่สุด
เฮ้ยเข้าใจแล้ว
ไปแล้ว จับยากเหมือนกันนะ
เออมันเกาะให้มันเกาะลงมาพี่พิมพ์ให้มันเกาะไป ให้มันเกาะไว้
เออ มาแล้ว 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 ปาลีมันลนมาแล้ว มันล่วงมาแล้ว จับมันแล้ว บ้านเรามันคือสวนสัตว์ชัดๆ
มันเหมือนมีสวนสัตว์ แต่ว่ามันเหมือนจะมีสวนสัตว์
ได้ไหม ได้ไหม
เออจะไม่เสร็จเลย
โอ๊ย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  เอานี่ไปนี่ป่ะ เฮ้ย แล้วมันไม่กัดเหรอ ฮะ อ๋อ มันไม่กัดใช่ไหม มันไม่กัดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่รู้จัก
อืม เอานี่ไปจับ เอานี่ไปจับดิ
นี่นี่น้องเนี่ยฮะ
ล่า เอานี่ไปจับเลย เอาน้อง น้องนี่ไปจับเนี่ย
จับจับหลังเอาไว้ก่อน
มานี่นี่ไอ้นี่
เออ เอาเนี่ยจับ
เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าหนีบหนีบคอ
เออ หนีบได้มันไม่เจ็บหรอก เพราะพี่หนีบ พี่หนีบแมวบ่อย มือมันแน่นนะ ไปแวว กิน ว้าว ไปแล้ว ปาลิน ไปแล้วปาลิน มันติดใช่ไหม มัน มันมือแน่นใช่ไหม
ใช่ครับไปปล่อยที่หน่วยครับ
ที่หน่วยนู้นเลย
มือมันแน่น
ใช่ครับ
แล้วใครที่โทรมาคือพี่ช้างนะที่ประสาทอ๋อ
พี่ช้าง
เอาน้องโดนกัดแล้ว ตายแล้วกัดที่ไหนนะ น้องโดนกัดนะ
เหรอ
เออ
นั่นแหละพี่ก็ไม่กล้าจับ โอเคเรียบร้อย